เอ็ดคนนั่งไหนไหนแค่
สวัสดีครับ โชคสตอรี่มื้อนี้มาฮอด <laughs> มาฮอดอำเภอตะการเด้อมื้อนี้เราสิไปไหว้พระเก้าวัด <laughs> ทัวร์รอบริมโขงครับไหว้พระริมโขง จาก อ่าจังหวัดอุบลไปฮอดพู้นล่ะเชียงคานพู้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ตอนนี้ฮอดหาแนวกินแนวอยากก่อนครับ หิวข้าวแล้ว
ไอ้โชคสตอรี
ตะเวนออกมีฮอ่ดตระการพืชผ้
มาแล้วเด อพี่น้อง
ล จังหวัดอุบลราชธานี
คลิปนี้เป็นคลิปแรกๆในการเดินทางยาวๆกันไป
ติดไฟแดงอยู่
เลาะโขงจังหวัดเขตชายแดนนั่นครับติดแม่น้ำโขงพุ่นละพี่น้องไล่ไปตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธาน
อืมสปอนเซอร์ไอ้ขาวเพิ่มพูน
ี ไป จังหวัดอำนาจเจริญมุกดาหาร นครพนมพุ่นแล้วไล่ขึ้นไปครับ โดยมีเสี่ยพลกับเจหมิว นะเป็นคนนำทางเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลัก ในทัวร์ในทริปเทื่อนี้ล่ะพี่น้อง หลังจากมาฮอดอำเภอตะการพืชผล รถเฮาก็ผ่านไฟแดงค่อยๆไปนำถนนเส้นหลักเส้นรอง ลัดเลาะไปตามหมู่บ้านตามอำเภอต่างๆบรรยากาศมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเพราะว่าบ่แม่นพันธมิตร บ่อยากเว้าสู่ฟังเพราะว่าฝนตก อ่าเกือบ
โอ้ย
ตลอดเส้นทาง
ท้องฟ้าทำไมมัน
รถของเฮาก็ค่อยไป
มืดมน
มาฮอดหม่องเพิ่น
เมฆก็ลอย
ไอ้ก่อสร้าง
อืมต่ำ
สะพานแหน่หนทางแหน่ก็ได้ชะลอ
แต่ว่าสะพานอีหลีครับ
นะครับเบิ่งเส้นทางที่มันปลอดภัยชะลอเบิ่งการสร้างอ่าเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นไปนำทางนะอ่าเทิงฟ้าเทิงฝนนำก็แล่นได้บ่เร็วละรถก็ได้ย้านเกิดอันตรายย้านบ่ไปบ่ฮอดจุดหมายเนาะ เพิ่นว่าการเดินทางคันสิเกี่ยวกันคักหลาย อ่าเพื่อสิไปฮอดจุดหมายปลายทางมันก็
ไป
บ่แม่นปานใดเฮาก็ต้องหาความสุข
ต่อหา เขากันเด้ อ กับทริป
หาความเฮิมความดิบกันระหว่างเส้นทางนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปติล่ะส้มไปติล่ะสองข้างทางอุ้ยยามฝนพี่น้อง หลายหม่องกะว่านเขาหลายหม่องกะดำเอาอ่าหม่องว่านก็มีหญ้าแหน่
นั่นโปเล่ปวดฉี่วะ
อ่าหญ้าจนจนถามว่าตกลง
ใกล้จะฮอดแล้วบ่จ้าหนูปวดฉี่พะนะ
เฮ็ดนาข้าวหรือเฮ็ดนาหญ้าบัดมองหม่องก็ได้เออบางหม่องก็มีการแก้ปัญหาเอาเครื่องมาตัด
โอ้ย โอ้ยโปเล่วะ ใครอยู่ก่อนข้างหน้ามันปั๊มพีทีนะ
ข้าว แล้วให้มันโป่งใหม่ เออเป็นวิธีแก้ปัญหาเป็นวิธีใส่ปัญญาของอีสานบ้านเฮาเฮ็ดไปซั่นแล้วพี่น้องบรรพบุรุษเพิ่นสร้างมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาเฮ็ดกินอืมนี่ละอาหารหลักเพิ่นว่ากระดูกสันหลังของชาติ ยามใดสิได้เป็นร่ำเป็นรวยคือจั่งเพิ่นจักเทื่อเนาะ ชาวนาเฮาก็ได้ สำหรับอุปสรรคใน
ใส่ปุ๋ยอย่าง
เดี๋ยวกำลังเบิ่งวิวข้างทางไปเด้อพี่น้อง เอาลอดเลาะมาตามหมู่บ้าน
ร้านลาบอยู่
ก่อนสิสอดออกริมโขง บ้านเหมือดแอเหมือดแอเหมือดแอ บ้านเหมือดแอ
มันคืออหย่าง เหมือน
จัก
ก็จังเอือด
สะพานอีกแล้ว
ทางปิดจ้า
โอ
แสดง้ว่าสิขยายถนนมาเสร็จ
ขยายเป็นแปดเลนบ่โอ้โหคันนี้คือนั่นสิ
โอ้ เออแล้ว
การเดินทางอย่างหนึ่งที่สำคัญกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเรื่องขี้เรื่องตดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เจ้หมิวของเฮาปวดท้องขี้ระหว่างทางกันล่ะครับอืมใกล้สิม่นออกมาแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเห็นภาพเลยผู้ใดกินข้าวก็ขออภัยเด้อพี่น้อง บัดนี้นำทางมันก็บ่มีหม่อง ปั๊มหรือว่าหม่องห้องน้ำห้องในแล้วเออผู้เหยียบผู้ขับรถโชเฟอร์เฮาเสียพ้นเพิ่นก็เหยียบเต็มที่ล่ะเออย่านเมียเพิ่นขี้แตกใส่รถ
เอาละบัดนี้นะครับท่านผู้ชม
<laughs> สันดอกว่า เออคันสิปล่อยน้ำปลาน้ำดงสิก็ย้านอันตรายหลายอย่างเนาะ
เรามานะครับเจอ นะครับวัตถุระเบิดชิ้นใหญ่นะครับกำลังม้วนดากอยู่นะครับพี่น้องกำลังม้วนดากอยู่ยุ่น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 นะครับใกล้จะออกแล้วนะครับ
เร็ว
ไม่รู้ว่าเราจะไปวางระเบิดกันที่ไหนนะครับท่านผู้ชม
อีกจะกิโลหอด
อืมตอนนี้ ที่วางระเบิดของเราก็หาไม่เจอเลยนะครับ
อยู่เขารู้จักที่อยู่
อืมได้ที่
รู้จัก
ปิดปรับปรุงดิ
อันใดบ่
ยามา
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เป็นได
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเจ้า เดี๋ยวเธอ คอยดูเถอะอย่าล้มอย่าเข่าเด้อ
ไปคิดว่าอีกวันมาตะพันสวน แกแกส่งถามมันถนนข้าว นั่งถ่ายรถ
ก็ไปเลย
รถมันเห็นอย่าง
ฮะ
โอ้
น้องแซ่บเลยวะ
<laughs>
ไม่รู้เลย
ไหนก็ได้แล้วตอนนี้ ที่ไหนก็ได้
อีกจักโลนี่
เออเร่งเขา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 แล้วเรียกว่า
ซุ่มนี่ไป
รอรอ
ไปน้ำซุ่มนี่มีแต่ปัญหาเรื่องนี้เป็นอย่าง
แบบ
เออ วัดวัดก็ได้วัด
การเดิน
เอ้ย
ก็ได้
<laughs>
เขาก็ต้องสิว่าเลยปูเรียว่าวัดก็ได้ได้พี่วิวว่าจะ
เขาวัดที่ละนั่น
โอ้ยผม
ฮะ
ห้องน้ำล็อก
เอานั่นดี
พระเจ้าก็เริ่มสวด
โอ้ยเอามีห้องน้ำบ่คือว่าเขา
บอดีอีกมันจะกิโล บ่กล้าเขาหรอก
เอา
เอ้ยบ่เลยเด้อเนาะ
นั่นเห็นบ่ล่ะ เข้าห้องน้ำมังหันเขาวัดได้อยู่
อย่าว่าเรื่องขี่เด้อว่าเรื่องว่าเรื่องไม่
วัด ปวดขี้เด้
โดนขี่กันกดพอดี
เออเว้าเว้าเรื่องแนวกินดีกว่า
เออ
อาหารแบบอร่อยๆมื้อนั้นไปกินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
เหรอ
แต่ปวดขี้
กินแล้วบัดนี้เจ็บท้องปวดฉี่ <laughs>
จริงๆนิดนี่ว่าเคยกินไปดู
อืออืมอืม
มันคือได้กินของหวานนี่ยังกับของหวาน
ยังไงเต้นเศร้าๆเลย
ของหวาน
เออ
อึ <laughs> เอ้าแบตเตอรี่ต่ำ
โอ้ยของหวานแล้ว
ขนาดค่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วกุดข้าวปุ้น
มาเดียวพอดี
นี่แหละล่ะปั๊มน้ำมันแล้ว
บางนองมาสุดโอ้แต่เอาขึ้นมาบางนองก่อน
ไปว่า ต้องเสียบนี่ ไปว่ามองนี่
อืมไหว
ว่าไป
ปั๊มน้ำมันรถ
เราจะเห็นเนี่ยเอ้ยเสียนสามเนี่ย
ลุ้นๆครับลุ้น
มีความสุขกว่าความทุกข์ของคนอื่น
เออเนี่ยถามลำดับแล้วนี่ถามลำดับ
เบิดคลิปเบิดคลิปเป็นแต่เบิ่งอั่นตอนปวดฉี่พี่น้องเอ้ย
อืม
นั่นทีที
เอาพี่ที่นี่ล่ะ
เอาที่นี่นะ
นี่ข้างหน้า
อ่าๆ
มองไหน
พีทีกำลังสร้างใหม่ติ
แล้ว
ปลดเข็มขัดขาแล้ว
มองไหนนี่
นี่เด้ข้างหน้าเอ้า
อืม
ป้ายบักใหญ่นึง
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยเหลียวบ่เห็นไปไปไกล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 ไปเลยไป
ไม่เห็น
มีไฟเลี้ยวดิล่ะ
เลยไปเลย ไปเลย
มีการแก้ส่งท่าแล้ว
อืม
ผ่าแล้วนี่ ห้องน้ำอยู่ไสวะ
สวัสดีค่ะห้องน้ำปรับปรุงนะคะ
ปรับปรุง
ปิดปรับปรุง
yes เห็นแล้ว
โอ้ เอาเอาเอาไป สู่สวรรค์ชั้นฟ้า
เอาวะลิ
อืม
ไปวะ
อืม
เอาเสาไทยเห็นแล้ว
โอ้ยหาไปไปไป แก้ทรงทาเลยไป
หนีไปหนีไป ยังไม่ได้นะยังไม่ได้
โอ้ยเนาะเอา
แต่ละคิว
กินข้าวบาดนี้กินข้าวตำบักหุ่ง
นั่น ล่ะพี่น้องเอ้ ยอ่าสิเดินทางไปไสมาไสกะ
โมะหน่อไม้โมะหน่อไม้
เรื่องท้องเรื่องไส้กะเข้าห้องน้ำห้องในให้มันเรียบร้อยเตรียมตัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โมะโมะหน่อไม้ โอ้โมะโมะหน่อไม้ ปิ้งปิ้งไก่ปิ้งตับนะปิ้งตับนะ
อ่า แต่จังใดก็เรื่องนี้มันก็ว่ากันบ่ได้ละพี่น้องมันบ่ได้บอกเลยว่ามันสิมายามใดเนาะ
หัวนะ หัว
เอาบัดนี้ขี้ออกก็เติมเข้าไปเลยครับบัดนี้เติมเข้าไปกินข้าวหิวข้าวกันละครับแวะข้างทาง
มีมีมี มีตีนไหม ตีนตีนโอ้นี่กินรอดกินรอด อืม
สามแยกกุดข้าวปุ้น
นี่ นะกินข้าวเด้อพี่น้องมานี่เด้อ
ได้พ้อร้านตำบักหุ่งปิ้งไก่นี่ละยามมื้อเช้านี่ละอีสานบ้านเฮา เอ่อมันสิได้ซื่นได้ส่วงกันแต่เช้านี่ละนะยังเส้นทางยังอีกยาวไกล
นี่ละกับข้าวมื้อแรกนะครับของเรา
เอ่อเฮาก็ได้พักกินข้าวได้ตำบักหุ่งเอ่อตำบักหุ่งปิ้งไก่ ตามวิถีบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะกินไป
แซ่บบ่
กินยาท้องไป เพิ่นว่ากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
หอมหอม
คำเข้าคุยตำบักหุ่งคำใหญ่ๆยัดเข้าปากยำแซ่บพี่น้องเอ้ยได้
มะละกอตำ ย่าง
อาหารเช้ามีหมกหน่อไม้ปิ้งไก่
มื้อนี้ไก่ย่าง
ตำบักหุ่งหวายมันก็สุดเท่านั้นนะอีสานบ้านเฮา ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับอาหารเช้าในมื้อนี้ล่ะเนาะ
แดด ครับท่าน
เดินทางต่อล่ะพี่น้องนะครับ
ฟ้าเมฆลอยต่ำมาก
เบิ่งบรรยากาศข้างทางเบิ่งเมฆเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก็
สวยงามมาก
อ่าบางหม่องกับฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่บางหม่องก็ครึ้มมาอ่าบ่ทันบ่บ่บ่แน่บ่นอนน่ะยามฝนเนาะพี่น้อง ไปต่อกันล่ะครับบัดนี้เลี้ยว
เป็นด่านสอง
รถ ล้อหมุนต่อกันล่ะ
กันที่ไปทางใด
พอดีครับ นี่พอดี เขาหยุดตรวจพอดีครับเขาก็เลยผ่านไปได้ครับ
ก็บ่หยุดไปว่าเลยนี่
เราหยุดมาได้ครับ หยุดตรวจพอดีครับ
สิ่งที่ขาดบ่ได้ของนักเดินทางไปหม้องทางใกล้ทางไกลนั่นก็คือ การได้กินกาแฟรสชาติเข้มๆได้กระตุ้นสมองให้ตื่นโตยามมื้อเช้าเป็นสิ่งที่ปรารถนากันล่ะครับมื้อนี้เฮาคือกันเฮาก็แวะมา หาร้านกาแฟแซ่บๆแถว นี่ละในจังหวัดในตัวอำเภอ ของเพิ่น แต่พอไปฮอดอะพี่น้องเอ้ยเพิ่นคันปิดร้านบ่ทันได้เปิดอยู่ เออ ก็เลยเดินทางต่อครับเดินทางต่อไปพุ่นละ
เป็นมีเป็นสิบสิบล้านติ คนนั่งอยู่หม้องเดียวติจูกันอยู่หันท่าคิวเสียติ
อำเภอคำชะอีอำเภอดอนตาล
มันเป็นอิหยังอะนะมันอิหยังพิเศษหม้องใด
ยาวกันต่อ ไปฮอด พ้อกาแฟริมโขง
อะนะ มันเป็นอิหยังอะนะ
ร้านเสี่ยพลเพิ่นแนะนำก็โอ้ย
หาที่แตก
เกือบเป็นลมเป็นแล้งก่อน เอ่อเกือบลงแดงก่อนวานถอนบ่ได้กินกาแฟพี่น้องเอ้า
มาตองบ่ขวบคนตลาด
พักกินกาแฟกันจักคราวเด้อบาดนี้
ถนนมันคือ เข้าป่าเข้าดงแม่งสิเนาะ
เจวีเอาว่าจะเห็นไหมความสีวิไลอยู่
โอ้ย
แต่ปาก
แล้วขาแต่
กาแฟโคกอีโดย
อยู่ไหน
ใครบอกว่าทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยมีความสุข
นะ
อืม
บัดว่าคือผ้าเฮ็ดงานมันจม
อ่า
ชัยวัฒน์สามโหลดสามโหลด
เออใช้วัดแค่แน่เว้ย
ใช่มันก็แซ่บของมันเลยเนาะ
อืม
หอม
แซ่บน้ำตาลน้ำตาลกับเนยกับ
ว่า
เออ
ครีม
แบบมันแบบ ใหม่ๆไหมมันหอมใหม่ๆแล้วก็แบบ มันจะเลี่ยนเลี่ยนใหม่
ตอนนี้เขาอยู่ถนนเลียบโขงติ
ๆแล้วจ้า
จ้า
โอ้
ถนนเรียบของ
เด้อนั่นเด้อพุ่นเด้อพี่น้อง
ใหม่ๆหรือไม่ไม่
ใหม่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 
ความมัน
อันนี้
ก้อนเมฆไปใน
ยังของอยู่นี่
คือของริมของเลยครับ ของแท้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ของปลอม
ท้องฟ้าคืองามแท้
โอ้โห กาแฟริมโขง
เนี่ย
เบิ่งมาเบิ่งอาหารพนักอันโชเฟอร์เขาอะครับบ่แม่นกาแฟครับ นมสด
เข้ากับหน้าตา
อืมมาบัดนี้ของไผนี่
ก็อยู่
เออเออโอเค
หมานบ่หมานบ่จ้า
บ่ได้ยินดอกนั่น
หมานบ่จ้ารู้ตัวอีนี่เมากาแฟวะ
เออเมาแฟ
เมากาแฟ
เมาแฟเมาแฟทริปนี้เราทัวร์เส้นทางสายกาแฟ ริมโขง
ริมโขงชงกาแฟ
เริ่มจากร้านนี้เห็นบ่เริ่มเริ่มจากร้านนี้
ริมโขงชงแฟ
ริมโขงชง
เบนเบน
เป็นเป็นค่ะ
คอฟฟี่ไอเอสร้อนก่อนนะครับ อันนี้ชา นี่เอสร้อน อืมขัวขัวเข้มนี่ มีรสใหม่อยู่นี่ กินใหม่อยู่นี่
เออสูตรพิเศษอยู่ป่ะ
อืม
สิเทให้สูตรพิเศษนี่
ยัง
รวมกันเบิดนี่
ห่วย
จุ่มใส่กัน
<laughs>
อืมเหมือนปันได้กินยามมื้อเช้าเลย เหมือนปันได้กิน มันบ่ได้แตกต่างเนาะอเมริกาโน่
เขาเขากินกาแฟย้อนหยังสาเหตุการกินกาแฟเอา
ติด
ย้อนหยัง
อยากกินของหวานสิแล้ว
ญ้อน
เอา
มันบ่มีสาเหตุไหม อยู่อยู่ดีก็เริ่มกิน อยู่ดีก็เริ่มแบบอยากกินเลย
อืม ว่ามันกาแฟกินย้อนนั่นง่วงบ่มันก็เลยว่ากินกินเพราะอันง่วง
แรกแรก แรกแรก ไม่
มึงเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอนะ <laughs>
<laughs> กินกาแฟตอนเช้าเออ
มึงเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอเออกาแฟตอนไหนตอนเช้าเพราะอะไรง่วงเอามึงเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่
<laughs>
ได้เขาบอกว่า สมองเรานี่ล่ะสั่ง
อืม
สั่งว่าทุกมื้อต้องกินกาแฟนะ ทั้งทั้งที่บ่กินก็ได้เอ้า
เออ
สมองเราเดะ
แสดงว่าเขาเป็นทาสมันได้เนี่ย
สมองเรานี่ล่ะ
อืม
อืม เราเนี่ยเป็นทาสมัน
ทานการตลาดได้นี่
เป็นทาสการตลาด
อืม
เป็นทาสคาเฟ เป็นทาสอิหยังก็แล้วแต่ที่เฮ็ด เอ๊ย ร้านกาแฟนี่หว่าแวะก่อนนะเห็นบ่
อืม
เด็กน้อยก็คือกัน มึงไปร้านกาแฟแต่มึงไม่ได้กินกาแฟนะ มึงกินชาเขียว
โอ
เห็น้บ่
อืมโอ้นักการตลาดมาวิเคราะห์เองเลยว่ะ
เออ เอ้า
supervisor มาวิเคราะห์เองเลยเว้ย
ไม่มิวสังเกต
อืมอืมอืม
เด็กน้อยที่มันนัดกันมึงสิไปไสไปคาเฟไปคาเฟ ไปคาเฟเนี่ยมันต้องสั่งกาแฟ
อืม อืมอืม
นั่นยายสีโทรมา
มองนี้ผ่านแป้งกระเบาเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาโอ้ยผ่านหมองงามสมัยนี้
ดูหนูเมากาแฟเหรอ
บ่ทันสำคัญฟังฟังเพลง อืม
คำผักแพรว
คำผักแพรว
อืมเอาไปใส่ไปกินกับไข่เนี่ยไง
คำผักแพรว
นี่อยากได้หมวก
ไปกินกับลูกชิ้นเย็นกิน
อืม
เอ้ย
มาฮอดป่านนี้ก็ยังได้กินลูกชิ้นเดินกินอยู่
มิวว่ามิวจะเฮ็ดร้านลูกชิ้นสมุนไพรอยู่แต่เพราะว่า
พูดนะ
โอ้
พ่อใหญ่อันนั้นเรา
มึงขายของกันเด้อมึงมีเวลาไปใส่อยู่นี่
ขายไปแล้ว
เฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดอยู่บ้านบ้านทั้งเขานี่บ่
แม่น
ว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่ไหวบ่
ไม่ละเมินเด้
อืมผู้ใดสิมากิน
ไม่ละหมื่น
เฮ็ดไปกินเอง
ขายมื้อละไม้ก็พอบ่
เมื่อไม่ก็
เออ
เอออีจำปาอีเป๊ะ
บวชกับทีมไม้มาบัดนี้มาเปีย
ลูกค้าประจำ
เฮ็ดคาเฟ่จังซี่ก็สิเฮ็ดแก้วละหมื่นจังซี่นะ
ปลากิน กาแฟกับแก้วละเมินก็ขายเดือนละแก้วกับพ่อกาแฟก็ได้
เออ
อืมอืมโอเคได้ได้ได้
ลูกชิ้นก็ขายอัน
ไม่เดี๋ยวละไม่
เดือนละไม่ก็พอ
อืม
ที่เหลือลูกน้องเบิด
หมากินเบิด
บริการ
โอ้มีแต่หินไหม
เห็นรถน้ำมันเลย เออเนี่ย
เอากินน้ำหินตัวนี่ดูดหินมาตัวนี่พวกนี้
ร่ำรวยไปเลยครับ
เออ
คุณบ้านทิมก็อันนั้นลกล่างไปเลย นี่ดิ ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้า
ตื้อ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  โปร
ในนอกแบบนี้เนาะ ทางปิด เฮ็ดสะพาน
เข้ามารอบว่าหัน
สะพานขวบอย่างนี้
ตามน้ำ
ความ แม่น้
เอามา
แม่น้ำห้องโหบ่
ำ เอ่อหัวโหสีเขาแม่น้ำโขง
โอเคโอเคน้ำห้องโห
โขงโขงโจ
โอ้ยกับเขาชี้หู
<laughs>
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม โอ้สะพานเก่าบ่นั่นเฮ็ดใหม่นั่น
น้ำเก่า
มันเก่าบ่ล่ะป๊าด น้ำแม่ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยกัน โอ้โห สวนสวนกันบ่ได้เลยวะ
โอ้เนี่ยเขาสิเขาสิเฮ็ดถนนไว้ข้างตลอดเนี่ยหมาย
เขาต้องไปจอไว้ ห้าสี่สามสองไปเลย
อืมถนน อืมอืม เฮ็ดถนนฮอดฝั่งโขงกัก เฮ็ดผนังฮอดฝั่งโขง โอ
โอ้น้ำขึ้นก็นี่ซะละ
้
ทำไม
โอ้โห
ทำไมหันมันเห็นโขดหินอยู่ตรงนี้ตัวลายเลยวะ
โอ้ สะพานใหม่ดอนเมืองนะครับสะพานใหม่ดอนเมือง
ขึ้นแล้วตกอยู่บนมือมันเว้นบัดนี้
พูดโอ้พุ่นแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องนั่นเห็นทั้งนานนั่นเด้อ อืม
ใหม่
นี่จอดท่ากันเป็นแถวเลยสวนกันบ่ได้
เอาแต่
สะพานอยู่ฝั่งเราเนี่ย
อุ้ยสะพาน
สะพานสะพาน สะพานใหม่แล้วพี่น้องสะพานใหม่ อืม
สัตหีบชลบุรี
อืม ใครเบิ่งคลิปนี้คุ้มค่าเลยได้เห็นอย่างหลายๆอย่างเลยพี่น้องเอ้ยริมโขง
โอ้ย ลบคลิปขี่ออกเลย
แล้วตอนนี้คือกาแฟเขาแก้วแรกก็เมาแล้วครับ
<laughs>
มันมีกับเมาแล้ว
คนที่สามแก้วฮอดคำนี้
อาทิหาดไปเนี่ย
แถมนมให้แก้วหนึ่งติ
ก็เราไม่รู้เนาะเพิ่นก็บอกว่าไอ้ายสิบ่กินกาแฟแล้วเพิ่นว่าสินะ
โอ้
ยกเว้นยามขับรถว่าป่างามๆเนาะไอ้พวก
อืม
อืม
อืมงามไหม
เออ
เศร้าใจ
คนนี้ก็งามนี่คนนี้ คนนี้ โอ้ย คนนี้งามเอ้
สวยงามน่ารัก
ย น่ารักมากเลยค่ะ ตอแหลสุดๆ เอาครับ
ฮัลโหล
ปิดคลิป
เติมพลังงานจากกาแฟคาเฟอีนไปที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเฮาก็ล้อหมุนกันอีกเทื่อหนึ่งครับผ่านอำเภอ อ่าหลายๆอำเภอของจังหวัดมุกดาหารกับวันนี้เลาะโขงไปน้ำโขงน้ำฟังริมโขงถนนริมโขงกันล่ะครับมาฮอด อำเภอ
อืม แม่นก็ต้องมีงานธรรมดา
ธาตุพนมเนาะ คันมาฮอดอำเภอธาตุพนมนี่พี่น้องก็สิ สิ่งแรกที่คิดพ้อกันก็คือพระธาตุพนมเนาะเป็นพระธาตุนะครับใน ศาสนาพุทธของเฮานะครับเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีเรื่องราวในประวัติศาสตร์มากมายเกี่ยวกับพระธาตุพนมเนาะ ก็แวะนมัสการกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต ในการเดินทางกับชีวิตการงานและก็อีหยังหลายๆอย่างนะครับตามความเชื่อกันจักข้าวหนึ่งเด้อพี่น้องบาท
ครับ อืม เอา
เงินมามันคลำเงินทองมันตกน้ำบ่ไหลแม่ตกไฟบ่ไหม้ ตกใส่มือคนใดเป็นของคนนั้นค่อยเอาเด้อ หาเงินซื้อเลขอยู่งวดเนี่ย เออหกพันเจ็ดพันแปด แพงปุ๋ยก็ได้ ขายข้าวหมดยี่สิบไร่ก็ไม่พอค่าปุ๋ยกระสอบละ
โอ้ยพี่น้อง โรงแรมโรงแรมจาก
เพิ่นว่าอันบ่บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันก็แหกบ่ได้คือไม้ดอกผากลาง ไผเฮ็ดไผก็ได้ไผสร้างไผกับผู้นั้นล่ะได้เนาะบุญกุศลที่สั่งสมกันมานะครับว่าสิปิดคลิปนี้กันก่อนเด้อพี่น้องมันยาวย่านพี่น้องปวดตาอ่าทนเบิ่งความรำคาญไปซื่อๆปิดคลิปนี้ด้วยภาพงามๆสวยๆถนนริมโขง จังหวัดนครพนมในตัวเมืองเพิ่นพุ่นละเพิ่นกำลังสร้างใหม่ตัวละพี่น้อง เบิ่งวิวไปซะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันนะครับว่าหลังจากเข้านมัสการพระธาตุพนมแล้วเฮาสิไปไสต่อกับทริปเลาะกินกาแฟทำบุญเลาะโขงในเทื่อนี้ขอประคุณกดไลค์กดแชร์กันให้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
เห็นปะบ่มีรถสวนบ่มีรถหยังมาเลยนะเพราะว่า
มีแต่รถไฮรถหน้า
อืม
เห็นว่าเททางลงมานี่นะ
อันนี้เป็นโรงแรมเลยค่ะ
อ๋อ
สี่ห้าห้องเลยค่ะเอา
อากาศเย็นๆก็จะดีเนาะ
เย็นเหรอเขาจะมาพากัน
แม่น
อืม
ยังมาแรง
มาแลน
แล้วเนี่ย
มาแรง
บ่หมายถึงตอนนี้
หน้าหนาวคนละมั้ง
อ๋อมันบ่ได้ฮ้อนนี่นี่ลงไปนี่
เอาแม่น้ำโขงขึ้นด้วยนี่
บ่ได้ฮ้อนนี่
ส่งจีวีลง
เออ
นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นแขวงคำม่วนเนี่ย
อืม
อันนั้นจะเป็น
คำมวนคำหยัง
วัดยัง วัดยังกาฬสินธุ์ที่อยู่ตรงไหนนะเห็นในเตบอยฟัง
สีโคตรเหมือน
เออ
เออบ้านนั้นเคยไปจำได้
ไอเตแล้วบอกว่ามาขอ
แม่บ้านนั้นเคยไป
ขอพรอยู่นี่ได้
เคยไปเคยไป นั่น
เอาแล้วเนาะเอาซ้ำนี่เนาะเพราะว่าทางจะสุดสุดตกสุดปกสินะอ๋อ
แม่แม่พอแล้วพอแล้ว
สุดปุก